นั่งกินดอดควัด
ควัดตัวเท่าไหร่
บกอยู่ทับ
เอาได้ถึงเวลากินข้าวบัดนี้นะกินข้าวสามัคคีกินก็กินแบบ ปฐมประฐานหมู่ห้านกิน หนังเพื่อหนังมันจับเพื่อจับมันปั้นเพื่อปั้นมัน
ครับป้า
เอ้ยอันนี้ยังมากินข้าวป่าของแท้เลย
ป้า
เออ
เข้าแคมทางอีก
อุบัติเหตุกลางทาง โอ้ย เอาทักทายสบายดีสุขุสุคนมื้อนี้เนาะ ถือว่ามาป่ามาดงได้ หลายสู้หลายคน มาเลยไหมเพื่อสิเฮ็ดสิมเนาะ เออ สิมบ้านสงห้องนี่แหละเพื่อจะได้ สิมให้มันงามคือบ้านคือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะ ก็เลยสามัคคีกันมา เลยไหมเลย ติดตามเนาะ เป็นแนวเลิกอะ อันนี้ หลายคู่หลายคนเลย
เจ้าที่คุณเลยเนาะ
มีแต่ไทยบ้านเชียงห้องห้องนี่แหละมาเลยไหม มีทั้งผู้หญิงผู้ชายสามัคคีกัน โดยเฉพาะแม่น หน่วยหน่วยห้า
ไปไป
บักไม้กะจิเคิงเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แหละตีตับแล้วเลย
เออ มันเปิดหลังเจ้าเขาเรียบร้อยเนาะ
ง่ายพอแล้วดิเถอะ
อืม มนป่าเฮามาแล้วนี้บักไม้แล้วแล้วก็
ไม้ตาแม็กกับพอดีกว่า ไม้ที่เป็นนะ
ลาซิโน่ก็มาลาซิโน่อีกข้านำมานี่
น่าชาติว่ะตัวนี้
เอาเอาเอาหน้าสามสิบนะก่อนนะเฮ้ย
เดี๋ยวแล้ว
แล้วหรอบ่
พ่อจะเอาพี่
ยามันบ่พอยามันบ่ถึงหน้าสามสิบนะก่อนนะทางนี้นะ
บ่ได้อยู่บ้านเว้นแต่พี่เนาะแท้เพื่อเว้นเลยแหละเฮาจังแลรีบเอาคือการตัวนี้ก็
เออ
ทำอะไรตัวที่ไม้แปลนหน้าเช้าที่แม่น
ไอ้คือหน้าสามสิบนะเสาบ่
มาแล้วไม่แป้นนั่นเลย
หน้าสามสิบผม
อืมหน้าสามสิบเก้าแผ่นผู้ใด
ตัวตัวคือเก้าแหละตัวที่แมทอันนี้นะยันบ่พอ ที่แมทที่บ่ เออเอาไม้นี่ หมอมันอยู่ฟาดแล้วนี่กันมันเพื่อได้ชีเปลี่ยนกันเอาย้ำมานี่หลังมานี่เออ
เห็นว่า
ฟาดที
พอดีโลด
วันนี้ไม้ที่แปดเจ็กตัว
สิบสี่
ที่สี่เออบ่
สี่แปดแล้วนะ
ผ่านบ่
เออ
เอาถือว่าเริ่มตัดแล้วได้บัดนี้ตัดแล้วเกี่ยมเลยแล้วบัดนี้ เกี่ยมเลยแล้วบัดนี้เพิ่มเป็นแผ่นแล้วบัดนี้ ปั๊มไหมปั๊มไหม อ่ะ
นี่อยู่ตัวมันมันห้านะ
<laughs> มันสิหาแล้วปลุดแล้วเนาะบ่ไง
แตะแล้วแตะแล้ว เอาว่ามันตีตามแล้วแล้ว แล้วไปเยอะเอา มาข้างมึงนะก็บันไดไม่สี่แปดโอเคไม่สี่แปดตัวกลับนอนกัน
ตูดออกมานี่ก็
สักนี้สิยังเป็นท้อยังเป็นต้นอยู่เลยบานนี้เสือ เริ่มสิเป็นแผ่นแล้วได้
มาเงา
สิเป็นแผ่นแป้นแล้วได้บานนี้ได้ พี่น้องเอ้ย นักบุญทั้งหมดได้เลย
ตัดไม้ทำลายป่า
หมดแล้วเออตัดไปก็เพื่อสิสร้างวัดสร้างว่าเด้ เออ บ่ได้แม่นทำลายป่าเด้
ก็ว่าแล้วนะจะ
เพื่อที่สร้างบุญบารมีเด้
จะก็มีดราม่าจะอะไร
บ่บ่มีนะ ก็ไอหลีเอาไปเฮ็ดไอหลี เออกำลังตี ตีแบบอยู่
เลือมือยอดลิ้นนะมายอดแม่
ตีแบบอยู่นี่
ใช่และยอด
นั่นนะอยู่หันเฮ้ย นะอยู่ข้างนะฮะป้าฮะ นั่นแหละ
อืมเอาสามัคคีกันทาง ทางทางเอารถเข้าไปเอาไม้ได้บัดนี้ เออ มันทาง บุกเบิกทาง สามัคคีกัน เยอะ ฮึบ <laughs> เยอะเยอะ <laughs> โอ้ย ฮะ หน่วยงานขนส่งเพิ่นก็ถอยรถเข้ามา เอาไม้แล้วได้บัดนี้ เก็บขึ้นเทอละแผ่นเทอละแผ่น ได้สองแผ่นแล้วไม้เฮากะ เลยได้ไปนำ คนมาไว้นำแล้วก็สิเอาขึ้นรถนำได้เนาะ เพิ่นมาแล้ว ถอนไม้แล้วได้บัดนี้
นั่งกินดอทควัด ควัดตัวเท่าไหร่ บกอยู่ทับไปที่
เอาได้ถึงเวลากินข้าวบัดนี้นะกินข้าวสามัคคีกินก็กินแบบ ปฐมประธานหมู่ห้านกิน
ข้าวป้า
หนังเพอหนังมันจับเพอจับมันปั้นเพอปั้นมัน
ข้าวป้า
เอ้ยอันนี้ยังมากินข้าวป่าของแท้นะ
ข้าวป่าข้าวป่า มาเด้อมาเด้อ
เออ
แซ่บมาร่อยนี่
นี่บ้านบ้านพี่เนาะบ้าไปอิ่มแล้ว
เออ วงเข้าสามัคคีเพิ่น
มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บกินข้าวตรงข้าวป่านี่นะ
เข้าเทง พื้นฐานอาหารกับ จำแจ้ว เปลี่ยนกันเท่าได้เลยไหมกับอันนี้นะ เปลี่ยนนักซอย หลายคนเด้ อุบัติเหตุกลางทาง โอ้ย คือว่าละเป็นนักฮ้องไหม เป็นนักฮ้องกลางทางหรือเกิดอุบัติเหตุ <laughs> วันนี้เลยไหมก็แล้วเรียบร้อยหมดแล้วได้วันนี้ได้ เออ เพิ่นก็มีแนวแถม
เออ
เออ น้ำเทวดาเพิ่นมาแถม
เออ อันนี้หัวหน้ามุ่นได้เป็นผู้แทนกันได้
<laughs>
จ้อยพ่อเจ้าเราเลย
แล้วทางนี้กัน อ๋อขนขึ้นบาดนี้ ขนขึ้นขนขึ้น
สี่เมตรก็ยังบ่
สามัคคีกันเออ ไม่เส้นหลายอยู่ได้ หลายตัวอยู่
เสื้อนี่ก็ได้แล้วคนหนังหน้า
ขนขึ้น
เดี๋ยวจะแค่นี้นะ
สิบตัวสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดบ่ไหมนะ
อืม มีนาสามสิบมันนี่ นี่แหละความสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ
เออความสามัคคี
เออเรือไม้ก็สำเร็จเสร็จสิ้น
นี่ชนะเลิศก็ได้ดอก
เออกินข้าวสามัคคีก็อิ่มหนำสำราญก็เรือไม้ก็ มีเหือมีแห้งแล้วก็
ยันไม่ดิน
เรียบร้อยแล้ว สำเร็จ
หมดแล้วปะ
มีหิ่งมีฮัดไปข้างนี้ โอ้ยมันแน่น มันแน่นคักอีก
ดูแย่งจัง
อืม ไม้ก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่มีสิเกียมเมื่อแล้วได้บัดนี้ พูดนะ พูดนะ โซเฟอร์เพิ่นก็กำลัง สตาร์ทรถเพิ่นละ อืม ถือว่ามาฮอดนี้เนาะอันมาเลยไหมมาเอาแรงงาน สามัคคีร่วม เพื่อสิเอาไปเป็นไม้แบบเฮ็ดสิม สร้างสิมวัดบ้านสงห้องเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตก็ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะพากันกลับแล้ว สุดท้ายนี่ก็ขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาส้มมาติดตามเนาะ เป็นแนวเลิกคลิปหน้า สิเป็นคลิปแนวเลิกก็อย่าลืมติดตาม นำกันเนาะไปก่อนแล้วเด้อ ขอบใจหลายๆ